ก่อนจะเป็นภาพเขียน ก่อนเป็นบทกวี ก่อนจิตรกรแต่งสีระบาย และก่อนจะงดงามเกินคำบรรยาย ในวันที่ชีวิตมันผิดจากที่ฝัน ยิ่งไขว่ยิ่งคว้ายิ่งล้ายิ่งหวัน ลองกลับไปทบทวนจุดหมายในใจ
ให้กำลังใจลูกๆนะคะเตรียมตัวเราให้พร้อมม สี่ นอกจากห้องกิฟต์เรามีแผนอื่นๆที่รองรับความต้องการของเรา อย่างห้องแพลตินัมต่างๆที่เราเปิดนะคะ ก็เป็นเรื่อง Platinum Pol Sci นะคะอ่า Engineering คือของวิศวะนะคะ Politics and Law ของทางกฎหมาย แล้วก็ Linguistics เรื่องของภาษาเปิดใหม่เพิ่งปีนี้ปีที่สองก็คือโปรแกรมเมอร์นะคะทุกห้องเรียนที่เราเปิดนะคะก็ต้องเป็นลักษณะเฉพาะเรามาที่ห้องกิฟต์ห้องคู่ขนานนะคะห้องพรีเมียมก็อยากให้ลูกๆนะคะได้เรียนเหมือนเดิม เพราะว่าระดับสติปัญญามันสมองเราเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะคะก็ให้กำลังใจกับลูกๆทุกคนนะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านตอนนี้ท่านผู้จัดการท่านก็มาให้กำลังใจลูกๆนะคะแล้วท่านก็จะพบปะกับลูกๆในโอกาสต่อไปนะคะสู้ไหมคะ โอ้เงียบจังเลยสู้ไหมคะ สู้ค่ะให้กำลังใจทุกคนขอบคุณคณะทำงานทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนที่จะไปคุมในเรื่องของมันก็คือเด็กที่มีความสามารถการเก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นให้วันนี้มีเวลาให้มีความตั้งใจ และก็เรียนรู้ให้เต็มที่ คนที่เก่งที่สุดก็คือคนที่สงสัยมากที่สุดเพราะการสงสัยเนี่ย Google ตอบไม่ได้ให้ไปถามครูถามติวเตอร์ เพราะไม่มีใครจะรู้ทุกเรื่องนะครับในบางครั้งเราแวบไปเราไม่ตั้งใจไปก็อย่าอย่าให้มันผ่านไปเพราะการเตรียมที่ดีคือการติวก็คือเป็นการที่เราเอาน้ำ หวานมาเป็นน้ำข้นมาเป็นอะไรที่มันกลั่นออกมาเต็มที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ ช่วงเวลาที่ติวเตอร์ได้ติวเนี่ยอย่าได้มีเวลาได้ออกใจตั้งแวบแวบขึ้นมาปั๊บต้องติวเลยขึ้นมาทันทีนะครับให้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้สมประโยชน์เกิดประโยชน์อันนี้เป็นเวลาแห่งการฝึกเรียนนะครับก็หวังว่าคนเก่งคนดีคิดบวกพิเศษอย่างนี้วันนี้จะใช้เวลานี้ให้เต็มที่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกทุกคนเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
หรือคลุกดิน แค่ฉัน มีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่งและสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ และพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไรจะเหนื่อยจะล้าล้มลุกหรือคลุกดิน แค่ฉัน มีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง